กล้อง Element นี่เป็นกล้องแบรนด์ดังระดับโลกนะครับ ประวัตินี่สุดยอดมากเลยนะ เอามือโปรนะฮะสำหรับสายล่ายิงปืน สายล่าเป้านะครับ พ่อค้าปืนทั้งปืนจริงและปืนอัดลมนะครับ บริษัทโรงงานปืนนะครับ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านปืนเนี่ยมาช่วยกันออกแบบนะครับ คิดค้นขึ้นมา ตัวนี้มันถึงดังและทนทานสูงนะครับ Element นี่ดังมากตอนนี้มาแรงนะครับ สวัสดีครับ ผมปุ๊คลองถมพลาซ่านะครับ วันนี้มีกล้องยุโรปยี่ห้อดังนะครับ อีกยี่ห้อหนึ่งตอนนี้มาแรงนะ ดังมากเลย มาแรงมาพอกับโวเทคเลยนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูมีประวัติด้วยนะ กล้องดัง Element นะครับ นี่รุ่นนี้นะครับ Element รุ่น ELEMENT HELIX 6-24 5 คูณ 50 FFP ก็คือซูม 6 ถึง 24 เท่า หน้าเลนส์ 50 มิล เส้นเล็งขยายตามซูมนะฮะ เดี๋ยวเส้นเล็งก็อยู่ที่หน้าคลิปอยู่แล้วเนาะ นี่รูปเส้นเล็ง เส้นเล็งขยายตามซูมนะฮะ ELEMENT HELIX นะครับ นี่ อยู่ในกล่องอย่างดีนะฮะ กล่องมีฟองน้ำนะฮะ ฟองน้ำรองฟองน้ำปิดอย่างดีเลยนะครับ เดี๋ยวบอกของแถมก่อนแล้วกันเนาะ คู่มือผ้าเช็ดเลนส์เนี่ยมีอยู่แล้วเนาะ ท่อบังแสงด้านหน้านะครับ แล้วตัวเนี้ยมีฝาครอบยางยืดให้นะครับ แล้วก็มีฝากระดกให้ด้วยนะ หน้าหลังเลยนะครับ ครบๆเลย ขาจับระดับน้ำไฟฉายคาดหัว อันนี้ครบๆนะฮะ ไม่ต้องซื้อแถมฟรีทั้งหมดเลยนะครับ ต้องบอกก่อนเดี๋ยวขอเท้าความนะฮะ Element เนี่ยนะครับ เป็นของยุโรป เป็นกล้องที่ดังมากตอนนี้นะ ใช้กันทั่วโลกเลยก็คือ การผลิตเนี่ยมันมีประวัตินะ เขาเอาพวกระดับเทพๆนะฮะ ของอเมริกาของแอฟริกาใต้ของสวีเดน เช่นคนยิงปืนสายล่าเป้า คนยิงปืนสายล่าต่างๆนะครับ พ่อค้าปืนจริงปืนลม บริษัทปืนทั้งหลายผู้เชี่ยวชาญทางด้านปืน และทางด้านกล้องเอามารวมกันนะครับ เอามามัดรวมกันนะครับ แล้วก็รังสรรค์นะครับ Element ขึ้นมาช่วยกันผลิตขึ้นมานะครับ จากหลายๆ สาขาทั่วโลกนะฮะมาช่วยผลิตกล้องตัวนี้ มันทำให้กล้องตัวนี้ดัง เพราะว่าผู้ชำนาญหลายคนช่วยกันผลิตนะครับ เนี่ยประวัติอันนี้ดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูทั้งตัวก่อนนะครับ นี่นะฮะ ตอนนี้ดังมากนะครับกำลังมาแรงนะครับแล้วร้านปืนวังบุรพาก็เอาเข้ามาขายได้พักหนึ่งแล้ว ผมเพิ่งจะมีเวลามารีวิว กระจกเป็น HD อยู่แล้วใสเป็น HD อยู่แล้วนะครับ คอท่อ 30 มิลลิเมตรนะคอท่อเนี่ย30 มิลลิเมตรหน้ากล้องกว้าง 50 มิลมองเห็นชัดเจนแน่นอน อัดแก๊สนะครับตัวนี้อัดแก๊สกันฝุ่นกันฝ้าอยู่แล้วนะครับมีฝากระดกทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะครับ ปิดก่อน ตัวนี้ก็อย่างที่บอกนะฮะ ELEMENT HELIX ซูมระยะ 6 ถึง 24 เท่าก็ตั้งแต่ 10 เมตรจนถึงนู่นอ่ะ300 เมตรเป็นกล้องสายล่ายิงระยะไกลได้ทั้งสายล่าและล่าเป้านะฮะยิงระยะไกลนะครับ300 เมตรนู่นเลยนะครับ ตัวเนี้ยไม่มีไฟในเส้นเล็งเล่นง่ายนะครับเป็น ปรับหลาด้านข้างนี่ปรับหลานะด้านข้างนะครับเป็นปรับนอกนะฮะนี่ปรับนอกตรงนี้นะครับนี่ หมุนได้เลยนะครับทั้งขึ้นลงซ้ายขวานะครับเป็นปรับนอกนะครับ นี่แจ่มมากเลยคอท่อ 30 มิลลิเมตรนะครับนี่ Element ตัวนี้ซูมอยู่นี่นะตัวซูมแล้วก็มีปรับตาหลังให้เราด้วยนะครับสำหรับคนสายตาสั้นสายตายาวก็ปรับได้นะครับตัวซูมอยู่นี่24 เท่านะครับของยุโรปเขาจะหมุนไปคนละฝั่งกับเรานะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยน้อยสุดหมุนไปทางนี้แต่มากสุดหมุนไปทางนี้นะครับ Element แท้นะเบิกร้านปืนนะฮะ ใครเข้าวังบูรพาก็ไปซื้อได้นะฮะนี่โลโก้ชัดเจนนะครับแล้วสิ่งที่สำคัญที่เขาบอกว่า มันทนมากเพราะอะไร นี่ไง มันเป็นระบบสปริงนะครับสปริงดันเฟืองนะครับนี่ปุ่มๆนูนๆพวกนี้เป็นระบบสปริงดันเฟืองนะครับ นี่นะฮะ ทนบอกเลยว่าทนมากนะครับ เพราะนักวิชาการเกี่ยวกับปืนเนี่ยหลายแขนงเลยมาช่วยกันทำนะครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะวัดความยาวให้ดูนะฮะว่ายาวประมาณไหนนะครับ คร่าวๆนะ คร่าวๆนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ประมาณนะครับ15 นิ้ว 15 นิ้วนะอันนี้มาบรรทัดเนี่ยนะมันเกินเห็นไหมครับ15 นิ้วนะครับเป็นมาตรฐานกล้องยิงไกลอยู่แล้วนะฮะกล้อง ยิ่งยิงไกลเท่าไหร่ตัวก็ยิ่งยาวยิ่งใหญ่เป็นเงาตามตัวนะครับยิ่งพวกกล้องยุโรปตรงนี้นะครับมันเป็นกล้องยิงไกลติดไรเฟิลได้ไรลูกกดได้ปืนลมได้ได้ทุกแบบเลยว่างั้นเถอะนะครับ ตัวจริงงานสวยมากนะครับของยุโรปก็เข้าใจอยู่แล้วว่างานมันสวยนะครับ ยาว15 นิ้วน้ำหนักนะครับ น้ำหนักตัวนี้มันก็ไม่น้อยหรอกนะครับเพราะเป็นกล้องยิงไกลนะครับ นี่นะครับ น้ำหนักตก 8.2 ขีดนะครับ 8.2 ขีดก็เรียกว่าค่อนข้างหนักหน่อยนะครับถ้าเราคิดจะเป็นสายล่าระยะไกลหรือต้องการกล้องที่ทนทานสูงเนี่ยก็ตัวนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้กำลังมาแรงนะ ผมบอกเลยว่าELEMENT HELIX 6 24 คูณ 50 เนี่ย ตอนนี้นะครับถามว่าที่วังบุรพาเขาไปดีมากเลยนะ ตัวเนี้ยนะครับ ท่านใดสนใจก็สั่งได้ หรือใครมาเองก็เข้าวังบุรพา ใครมาไม่ได้ก็ฝากผมซื้อ อันนี้หมื่นกว่าบาทนะไม่ใช่ถูกนะ ราคาเป็นหมื่นนะครับ สนใจโทรหาได้ทักได้นะครับ สินค้าก็มีจำนวนจำกัดมีมาไม่เยอะหรอกกล้องราคาสูงพวกนี้มาไม่เยอะหรอกครับร้านปืน ขอบคุณมากๆที่รับชมครับผม สวัสดีครับ